วันนี้นะครับ ผมจะมาทำกับดักใน Minecraft นะครับ เอาไว้เกรียนเพื่อนนะครับ ทำกับดักดีๆเลยนะครับ แบบ ดีๆเลยครับ ดียิ่งกว่าแบบ แบบมันดีมากจนแบบ เออ เพื่อนคนที่เป็นแบบไอน์สไตน์อ่ะ ก็ไม่ก็โดนกับดักนี้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือบ้านอันเดียวกันกับที่ผมทำคลิปตะกี้นะครับ
อุปกรณ์
เดี๋ยวผม กำลังจะมีแผนทำกับดัก เข้าไปก่อนจองบล็อก เดี๋ยวผมจะขุดดินเข้าไปสองบล็อกแล้วก็วางลาวาลาวาเข้าไปนะครับ
ยัง
ลาวา
เออละ
ลาวานะครับ ลู นั้นนะครับลาวาแล้วก็เดี๋ยวเราเอาลาวาเทเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับเราจะหาบล็อกอื่นมาติดนะครับ อันนี้คือทดสอบนะครับ ติดไฟหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อุ้ย ใส่ลาวาเยอะเกินไปนะครับ แต่เราต้องรีบเก็บลาวาทิ้งก่อนนะครับ โอเค เราต้องเอาตัวเราไปแช่น้ำแต่ว่าเราเออว่า จากนั้นนะครับแล้วผมก็จะขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวผมใช้วิธีการ เดี๋ยวผมทุบบล็อกที่ผมวางเมื่อกี้ก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นไป อ่า อืม โอเค ต่อไปนะครับเอาบล็อกมอสขึ้นมา เดี๋ยวผมจะหยิบบล็อกมอสนะครับ มอสที่แบบเป็นแผ่นๆนะครับ เดี๋ยวต้องหาดูก่อนนะครับนี่
อันนั้นต้องรอ
เจอแล้วเจออันนี้นะครับ นี้มอสแผ่นนะครับ แล้วจากนั้น วางแบบนั้นต้องวางให้ปิดข้างบนนะครับจะวางแบบตะกี้นะครับ จากนั้น วางตรงนี้แบบนี้
ไหน
เหมือนว่าจะไม่ได้นะครับ ถ้านั้นเดี๋ยว อ้อ เออผม คิดว่าต้องใช้แผนอื่นนะครับ แผนนี้ไม่ได้นะครับ
โอนนี้เลยไหม
เพราะว่า เพราะว่าบล็อกมือบล็อกบล็อกมอสอันนี้จะตกลงไปจะเหยียบได้นะครับ เพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนแผนนะครับ เราใช้เป็นรูปภาพก็ได้นะครับ ติดไว้ เราใช้เป็นรูปภาพติดไว้ก็ได้นะครับ Picture Frame อะครับ อาจจะเป็นวิธีผมคิดว่าน่าจะต้องใช้ Picture Frame หารูปภาพเลยหา Picture Frame เลย เดี๋ยวเราต้องหา Picture Frame ก่อนนะครับ เพราะว่า ผมจำไม่ผิด Picture Frame อืมนั่นแหละ รู้สึกว่าน่าจะเหยียบเหยียบได้นะครับ
อะไรนะ
อืมคือ เดี๋ยว ผมรู้แล้วครับ ผมว่าเราใช้เรือดีกว่านะครับ เรือแล้วก็แล้วก็เอาเรือมาไว้ตรงนี้ นี่นะครับ จากนั้น เอาเรือไปวางไว้บนลาวานะครับ วางไว้ตรงนั้นนะครับ แต่ว่าเราต้องขุดรูให้ใหญ่กว่านี้นะครับ อัน นี้เน่าเลยเราลืมคิดแผนไว้ก่อน
ไม่ได้ละให้เป็นธรรมชาติ
เออใช่ คลิปนั้นไม่ต้องลงนะ
ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วนะครับ ไม่ทำกับดักแล้วครับ ผมอยากทำแท่นกระโดดน้ำมากกว่าครับ
คลิปแล้วเปิดคลิปใหม่ไหม
ไม่ ทำก่อนเลย ครับ
โอเคโอเค นี่ตัวนี้
แล้วผมจะลองว่ายน้ำเล่นดูนะครับ อุ้ย อุ้ย
อยากได้ตัวดีหรืออยากได้ตัวฟรี
อืม